สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะฮะก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับไปทำการเจาะรูอุปกรณ์แล้วกันนะสำหรับ ใครที่มีไอเทมนะครับเราไม่ได้เจาะรูนะครับมันจะเขียนว่าไม่ได้เจาะรูอุปกรณ์นะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะใส่การ์ดได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำครับง่ายมากเลยครับสำหรับหน้าใหม่นะครับผู้เล่นหน้าใหม่ ที่ไม่เคยเล่น Ragnarok X มาก่อนนะครับอยากจะเจาะรูอุปกรณ์นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่พงพอนเทล่านะครับข้างๆชูมันเลย แต่เราไม่ได้มาหาชูมันนะครับโอเคเรากดออกจากการนั่งก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ไปหา เอ็น พี ซี ครับเจาะรูถอดการ์ดหรือย่อยอุปกรณ์นะครับคนนี้เลยครับ มันจะมีอยู่ทุกๆเมืองครับ เราก็เข้าไปคุยนะฮะ พอเราคุยกับเขาปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะ กดคุยได้เลยนะครับ นี่ครับให้เราเลือกไปที่เจาะรูอุปกรณ์ครับอันแรกเลย พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับมันจะให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราจะเจาะรูนะมันจะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ยังไม่เคยเจาะรูนะครับ มันจะเป็นรูปรูที่เป็นเส้นประครับทางขวาล่างนะ ถ้าเราเลือกอุปกรณ์ที่เราจะเจาะรูปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะบอกให้เราไปหาอ่าวัตถุดิบครับที่ใช้ในการเจาะรูมันก็คือ socketing stone นะครับเป็นเม็ดสีฟ้านะครับ เราสามารถไปดู ที่มาของมันได้นะรับมาจากไหนนะครับกดไปที่ get นะฮะ มันอยู่ที่พ่อค้าคริสตัลนะครับเมืองอเบต้านะเดี๋ยวเราไปทำการ อ่าซื้อ socketing stone กันนะครับผม ก็ให้เราไปที่เมืองอเบต้าเลยนะครับ หลังจากที่มาถึงเมืองอเบต้าครับก็เดินไปหาพ่อค้านะครับ มีชื่อว่าพ่อค้าคริสตัลนะครับ ให้เราทำการซื้อ socketing stone มานะครับนี่ครับราคา ห้าพัน เพชรชมพูนะเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ดูหนึ่งเม็ดแล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เปิด minimap ขึ้นมานะครับ ที่เมืองอเบต้านะครับเราสามารถหาพ่อค้าเจาะรูได้นะครับอย่างที่ผมบอกครับมันอยู่ทุกเมืองครับ ให้เราเลือกไปที่อ่ามันจะเขียนว่านี่ครับ พ่อค้า เดี๋ยวกันนะ นี่นี่มันจะเขียนว่า ถอดการ์ดเจาะรูย่อยนะครับนี่ครับกดไปเลยเดี๋ยวมันจะพาเราไปหา เอ็น พี ซี คนที่จะสามารถเจาะรูอุปกรณ์ของเราได้นะครับ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ครับ ซอกข้างๆเนี้ย อ่ะหลังจากนั้นก็กดคุยครับแล้วกดที่เจาะรูอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นครับก็เลือกมาอุปกรณ์หนึ่งครับอุปกรณ์สวมใส่แล้วเนาะที่ยังไม่ได้เจาะรูครับผมเลือกหมวก อันนี้แล้วกันหมวก warrior แล้วกันนะครับหลังจากนั้นครับเราก็กดคำว่าเจาะรูได้เลยนะครับ ซึ่งเราใช้ทั้งหมดสองร้อยเพชรชมพูนะเป็นค่าใช้จ่ายในการเจาะนะครับ โอเคผมกดเจาะรูได้เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นให้กลับไปที่กระเป๋านะครับ ไปดูก่อนว่ามันมายัง อ๋อโอเค มันยังไม่มาครับ มันต้องไปที่ตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ ผมฝังไว้ที่ตู้เสื้อผ้าเนาะ กดออกมาก่อนเลยครับ โอเค ที่กระเป๋าละ ต่อมาผมก็ให้เราเช็คครับ มันเขียนว่ายังไม่ได้เสียบการ์ดนะ ซึ่ง อ่าลำดับต่อไปครับ เราก็ทำการไปหาการ์ดมานะ ส่วนผมยังไม่มีการ์ดในส่วนของหมวกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีครับ ก็ทำวิธีนี้แล้วก็ใส่การ์ดได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการเจาะรูนะ ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แค่เรามี socketing stone นะครับ เราสามารถหาซื้อได้นะที่เมืองอาเบต้านะครับ เราก็จะสามารถที่จะเจาะรูได้ทุกอย่างนะครับผม โอเค ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ